รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
ไปนะตอนนี้ฉันเข้าได้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการบันเทิงปากม้าครับ รายการวาไรตี้แสบสันยามเช้าแบบนี้นะครับที่ทำให้คุณผู้ชมตื่นตัวคึกคักนะครับพร้อมรับสาระแล้วก็เรื่องราวความบันเทิงในแบบของพี่มาออนภาแล้วก็ผมบอมกันพัฒน์ครับ
ค่ะเราสองคนก็จะมาอัปเดตเรื่องราวนะคะหลายๆเรื่องค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสิ่งที่ควรจะรู้หรือว่าในเรื่องของความสวยความงาม
ครับ
นะคะในเรื่องของสุขภาพแล้วก็เรื่องของความบันเทิงซุบซิบก็สิบจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บ
มีให้ชมเหมือนเดิม
แหมกุ๊กกิ๊กดาราเนี่ยชอบกันเลยทีเดียวนะคะ <laughs> ก็แน่นอนค่ะเราจะอยู่กับคุณผู้ชมนะคะช่วงเช้าๆแบบนี้ค่ะตั้งแต่ วันจันทร์ไปจนถึงวันศุกร์ 8:30 นจนถึง
ครับ
9:30 นค่ะวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมนะในช่วงแรกกันเลยทีเดียวแต่ว่ายังไงก็
ใช่แล้วครับ ใช่ครับผม
SMS กันมาพูดคุยได้นะ
มาเลยครับประเด็น SMS ในวันนี้ของเราครับคุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเพจแอนตี้ดาราครับ
เพจแอนตี้มีด้วยเหรอ
ส่งกันมาได้เลยนะครับ มีครับเยอะมากเลยพี่มา
เฮ้ย
เพจแอนตี้ดาราตอนนี้มีเพียบเลยครับดาราหลายท่าน
ฉันจะโดนไหม
ไม่โดนอุ้ยสวยๆน่ารักอย่างพี่มาไม่โดนหรอกครับ
น้อยไปสิ ไม่มีแอนตี้นะแต่มีโดนด่าก็มี
<laughs> นะครับ
ไปที่เนี่ยเบอร์นี้เลย
ส่งมาที่วันนี้ครับผม 4764220 ครับ
อ่าฮะ
เริ่มพูดคุยกันได้ตั้งแต่ต้นชั่วโมงแรกเลย นะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม
มีสิ มีเรื่องราวสนุกจะตายแล้วก็เป็นเรื่องที่น่ารู้มากๆเลยทีเดียวซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนเนี่ยนะคะเราต้องขอบอกว่าตั้งแต่มีเรื่องเกี่ยวกับโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ย
เรื่อง ครับ
มีอิทธิพลต่อชีวิตประจำวันของคนเรามากๆเลยทีเดียวนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
โอ้
Facebook IG
ครับ
อะไรอีกอะ มีอะไรอีกวะ
ก็มีหลายๆอย่างเลยฮะการใช้โซเชียลเนี่ยแหละครับนะฮะมา
เยอะแยะเลยอะฉันก็ ตอน ณตอนเนี้ย
ครับ
นะทุกคนชอบมากเลยคือ Selfie
ปี 2013 เนี่ยนะครับเรียกว่ากระแส Selfie ของเราเนี่ยโอ้โหมาแรงมากนะครับเริ่มมาจากเนี่ยผมหยิบมือถือมาแล้วเนี่ย
เอาใหม่มาเอาหน่อยมา เอาหน่อยมา มาดีเร็วเร็วเร็ว
กะว่าแบบพี่มาเดี๋ยวเรามาลอง Selfie กันหน่อยเป็นรูปแรกนะฮะแล้วก็เดี๋ยวลง
เร็ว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 
IG คุณผู้ชมขออนุญาตนะครับผม
เร็วเร็วเร็ว
นี่จะเป็นรูปแรกในประวัติศาสตร์นะครับ Selfie นะครับก็คือการถ่ายรูปด้วยอิริยาบถต่างๆนะครับก็คือการถ่ายรูปตัวเองนะฮะไม่ว่าจะเป็นนั่งอีกรูปใช่ไหมครับ
สวยอ่ะ
นั่งยืนเดินหรืออะไรก็ตามพอถ่ายเสร็จปั๊บนะครับก็จะมีการโพสต์นะฮะไปในโซเชียลเสร็จแล้วเนี่ยนะครับจริงๆแล้วส่วนมากคือวัตถุประสงค์คืออยากให้คนเห็นเนี่ยนะครับเข้ามากดไลค์กดชอบนั่นเองนะครับ
สวยอ่ะ <laughs> มีชมตัวเองสวย ใช่คือหลงตัวเองอ่ะ
ใช่
ฉันก็เป็นแต่ว่าเดี๋ยวต้องขอบอกก่อนนะคะดิฉันนะไม่ค่อยได้ Selfie หรอกแต่ Selfie กับการให้คนอื่นถ่ายไม่เหมือนกันใช่ไหม
ไม่เหมือนครับผม Selfie คือถ่ายด้วยแบบตัวเอง
Selfie พอเวลา Selfie ทีไรเนี่ยมันควรจะสมัยนี้มันจะมีอีไม้ยาวๆใช่ไหม
มีตัวช่วยใหม่ อยากได้แบบเห็นเต็มตัวมุมใหม่
ซึ่งอันนั้นน่ะดิฉันว่า work มันก็จะได้รูปกว้างแต่ถ้าสมมุติว่าเป็น
ใช่ครับ
Selfie แบบโดยการถือเองถ้าแขนสั้น หน้ามันบวม
แต่ว่าผมว่ามันก็ปรับอ๋อใช่
หน้ามันจะบวม
ถ้าไม้มันก็จะปรับได้เหมือนกัน
ถ้าไม้เนี่ยมันจะแบบว่ายืดออกไปหน่อยนึกออกใช่ไหมแต่ถ้าคนแขนยาวมันก็หน้าไม่บวมแต่ฉันเจอทีไรนะเวลาคนมาขอ
ยกสูงได้ ครับ
Selfie นะมีคนสั้นๆตัวเตี้ยๆนะแขนสั้นๆแล้วยื่นฉันบอกมานี่ฉันยื่นให้เองดีกว่าเพราะงั้นหน้าฉันบวม
มาจะเหมือนผมเลย เขาอย่างเงี้ยบางครั้งเขาจะยื่นมาอย่างงี้แขนเขาไม่สุดเขาบอกว่าพี่ช่วยถ่ายให้หนูหน่อยเราก็ต้องยื่นถ่ายให้เขานะครับแบบนั้นแต่ว่า
ไม่สุดไม่สุด ที่เราพูดประเด็น Selfie เนี่ยเรามีเหตุผลที่อยากจะมาคุยกับคุณผู้ชมให้ฟัง
ใช่แล้วครับมันคือเรื่องที่ไม่ค่อยจะดีนักสักเท่าไหร่นะครับก็คือจริงเราเห็นข่าวบ่อยครั้งนะครับนะแต่ว่าเนี่ยนะครับการถ่ายรูปด้วยตัวเองแบบนี้นะครับมันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้นมาก็คือมีเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะครับที่ประเทศสเปนนะครับก็คือการถ่ายรูปของสาวคนหนึ่งนะฮะเป็นสาวน้อยรายหนึ่งที่ได้เสียชีวิตจากการถ่าย Selfie เมื่อไม่นานมานี้ครับก็คือว่าสาวคนนี้เนี่ยเป็นนักศึกษาพยาบาลที่ชื่อว่าซิมเวียลาเชลนะครับเป็นชาวโปแลนด์อายุ 23 ปีเท่านั้นเองนะครับ
อายุน้อยเนาะ
ยังน้อยอยู่เลยฮะขณะที่เธอกำลังเพลิดเพลินกับการถ่ายรูป Selfie บนสะพานนะครับ เทียนาในประเทศสเปนนะครับไม่รู้ว่าความซวยหรือว่าอะไรเกิดขึ้นกับเธอนะครับเธอดันพลัดตกจากสะพานลงมากระแทกกับ
อุยแต่พระเจ้า
ฐานสะพานนะครับนะฮะนี่ตรงนี้มีฐานสะพานคือถ้าตกลงมาในน้ำจะไม่เป็นอะไรเลยแต่ว่าตกลงมาโดนฐานสะพานพอดี
ถ้าโดนน้ำมันก็ยังโอเคนะเผื่อรอด
ใช่ครับมันอาจจะมีแบบอาจจะแบบจุกบ้างอะไรบ้างแต่ว่าดันโดนฐานสะพานตรงนั้นนะครับ
ก็กระแทกอะไรเนี่ย
กระแทกเลยครับมีความสูง15ฟุตหรือว่าประมาณ 4.5 เมตรก็ประมาณเกือบตึก2ชั้นนะฮะ
ร่างเละมา เออ
ก็แบบยังไงตัวกระแทกกับคอนกรีตแบบนั้นก็ต้องแบบเจ็บแน่ๆนะฮะต้องมีกระดูกหักแต่ว่าถ้าศีรษะกระแทกก็ยังไงก็ต้อง
เออ อืม
เกิดอาการบวมในศีรษะแน่ๆสุดท้ายแล้วนะครับก็คือมีการปฐมพยาบาลนะครับมีการช่วยเหลือจากพยาบาลเนี่ยนะครับนะแบบทันท่วงทีเลย
ค่ะ อืม
นะครับแต่ว่าโชคร้ายเธอก็เสียชีวิตระหว่างเดินทางไปที่โรงพยาบาลนะครับทำให้ด้านโฆษกของเมืองเนี่ยนะครับได้ออกมาชี้แจงว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นโศกนาฏกรรมที่สำคัญที่ทำให้ประเทศสเปนเนี่ยนะครับหันมาใส่ใจในเรื่องของความปลอดภัยบนสะพานแห่งนี้คือสะพานแห่งนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งซึ่งคนเวลามาเนี่ยนะครับก็ต้องถ่ายรูปเก็บเอาไว้นะครับด้วยสิ่งแวดล้อมบริเวณนั้นเนี่ยนะครับมันเป็นจุดที่น่าสนใจด้วย
โรงพยาบาล เออ อืม
นะครับมีพวกร้านมีผับต่างๆนักท่องเที่ยวเห็นก็แบบอยากจะถ่ายเก็บเอาไว้
อืมอืม
นะครับนะฮะก็ดีนะครับที่เหตุการณ์นี้ทำให้เขาอาจจะหันมาใส่ใจในเรื่องของความปลอดภัยแบบนี้
เออ
นะครับซึ่งพ่อของเขาเนี่ยนะครับก็ได้มีการพูดถึงนะครับว่าเขาเสียใจมากเลยสเปนเนี่ยนะเขาพูดถึงว่าลูกเขาเนี่ยบอกว่าสเปนเนี่ยเป็นประเทศในฝันของลูกสาวของเขาเลยนะครับเธอเรียนภาษา
เออ
เรียนภาษาสเปนด้วยตัวเอง
อ่า
และหวังว่าจะได้ทำงานเป็นพยาบาลในประเทศสเปนอีกด้วย
เอาโถ
แต่ว่าดัน นะครับเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซะก่อน
ชีวิตอนาคตของนาง แม่คุณเอ้ยเลยจบกันพอดี
นะครับ ก็คือ มันเป็นอุบัติเหตุด้วยแหละผมว่าเธอก็คงจะไม่ได้ตั้งใจ
สงสัยคงแบบว่าอันเนี้ยคงอย่างเงี้ยนะอ้าวแบบพลลงมาอย่างเงี้ยถอยถอยถอย
เรื่อยๆใช่ครับคือคงหา มุมสวยของเธออยู่โดยที่ไม่คิด
นี่เรื่องแบบนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องแรกนะดิฉันเคยเห็นนะอันหนึ่งนะ
ใช่ครับ
เป็นพ่อแม่ลูกเขาไปเที่ยว ภูเขาและเสร็จแล้วมันก็จะมีหน้าผานะแล้วมันก็จะมีไม้รั้วกั้นไว้คือไม่ให้
ฮะ อืม
ไปอยู่ใกล้หน้าผาเดี๋ยวเกิดอันตราย
ก็คือเขาก็กั้นเอาไว้แล้วแหละ
แต่อีพ่อแม่เนี่ยนะ เอาลูกเนี่ยไว้ตรงนอกรั้วตัวเองสองคนดันแบบว่าข้ามเข้าไปแล้วก็ไป
เข้าไป เอ้า
Selfie กันแล้วตอนนี้พอเวลา Selfie เนี่ยตัวเองก็ไม่เห็นว่าข้างหลังมันคืออะไรใช่ไหม
อืม
ว่าแค่ไหนมันควรจะ
อืม
หยุดพอนางก็แบบว่าคงจะแบบถอยอุ้ยมุมไม่ได้คืออยากได้วิวสวยเหลือเกินมุมไม่ได้ไม่ได้หล่นพลัวอีลูก
ช็อกสิครับอย่างนี้
ก็อ้าวอีพ่อแม่ใช่ไหมไหนหายไปก่อนแล้วมันเป็นหน้าผาสูงมากอย่างเงี้ยแก
ลง
bye bye ลาก่อนอีลูกก็คงกลับบ้านคนเดียวอ่ะเดินเงี้ย
ไป Selfie ที่หน้าผาก็ไม่ไหวนะครับอย่างนี้คือทุก
ไม่เซลได้ไงแต่เขามีไม้ก็
<laughs> ไม่หมายถึงว่าลงไปข้างล่างแล้วไปเซลข้างล่างผมว่าอย่างนี้มันอยู่ที่เราทำอะไรก็ได้แต่ว่าอย่าประมาท
ถูกต้องอย่างนี้ก็เหมือนกันอย่างเวลาเธอมา
ใช่
Selfie กับฉันเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอย่าประมาท
ทำไมครับ
เราอาจจะไม่มีหน้าผาหรือว่าสะพานอยู่ตรงนี้แต่ถ้าเกิดรูปหลุดออกไปเดี๋ยวแฟนเธอจะมาแบบว่าคิดว่าฉันแบบว่ากุ้ง
อ๋อ เขาไม่ว่าอะไรหรอกครับเขารู้แหมแบบนี้มานี่
เหรอ ว่าแม่กับลูก
ทุกวันนี้
ความรู้สึกคือแม่กับลูก
ทุกวันนี้เรื่องแฟนผมตลอดเลย
แหมฉันก็อยากเห็นบ้างคนหนุ่มๆสาวๆเนี่ยนะมันก็จะต้องมีอะไรกรุบกริบมากมายต่างๆนะ
ครับผมพี่มาว่าอย่างนี้เนาะอย่างเรียกว่าเป็นอุทาหรณ์เราก็จะเห็นเนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะเหตุการณ์แบบนี้ส่วนใหญ่ก็จริงๆแล้วเขามีการทำคลิปด้วยนะคลิปแบบทำให้เห็นว่าจริงๆมันอาจจะไม่เกิดอุบัติเหตุอย่างเดียวก็ได้บางครั้งทุกคนยืน
ใช่ ใช่ ใช่
Selfie สวยๆอยู่เงี้ยครับพวกการโจรกรรม ฉกมือถือฟึบไปเลยก็มี
มันแฮปไปเลยเหรอโอ้น่ากลัวนะ
ใช่ครับนะบางครั้งเนี่ยมันอันตรายหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยทำทุกอย่างให้มีสติ
ฉันขอถามคำหนึ่งอีแฮปโทรศัพท์ไปนี่มันจะขายได้สักกี่เฟืองวะ
คือคนที่ไม่มีสตังค์เลยครับเขาไม่สนใจแล้วเพราะเขาถือว่าได้มา
เหรอ
ถึงแม้ว่ามูลค่ามันแบบแพงสมมติ 20,000 เขาขายได้ 5,000 เขาก็เอาอะครับ
ก็ happy ละ
ใช่ครับเขาก็ได้ตังค์ฟรีแค่นั้นเองอะครับคือพวกนี้เขาไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้ว
โถ่นรก โอเคโอเค นี่จะบอกว่า SMS มาหาเรากันเต็มไปหมดเลย
มาแล้ว
พูดถึงเรื่องกุ๊กกิ๊กดารานะ นี่มีบางคนเลยนะเขาว่าอะไรนะแต่ถ้าดาราทำตัวดี
แต่ คงไม่มีเพจนี้ขึ้นมาทำตัวเองค่ะ
ใช่ก็มีบางคนก็บอกว่าอุ๊ยตายแล้วไปว่าเขาทำไมเรื่องของเขานะแบบว่าไม่สมควรที่จะเพราะว่าเมื่อกี้ดิฉันว่าดีแอบอ่านไปแฟสหนึ่งพอดีเลย แล้วก็มีบางคนบอกว่าก็สมควรน่ะเอา เพราะว่าอยากทำตัวแอ๊บแบ๊ว <laughs> ชีบอกอย่างนั้น
นี่ครับนี่ครับมีสมัยใหม่ทำตัวเองทั้งนั้นดาราสมัยนี้มีเพจนี้ขึ้นมาโลกรู้หมดประจานตัวเองแท้ๆอ้าวจริงๆเขาอาจจะไม่ได้อยากทำอะไรแหละแต่ว่าคุณก็แบบหรือเปล่าแต่ไม่รู้ไง
เออ เออ ไม่มันก็มีหลายกระแสนะ
แล้วแต่ กระแสดีแล้วไม่ดีก็ว่ากันไป
เออใช่แต่จริงๆแล้วเนี่ยการเป็นคนของประชาชนก็ต้องระวังตัวหน่อยเนาะ
ใช่ครับก็ยังไง
ก็ทำตัวให้ดีจะได้ไม่เกิดความลับ
ใช่
ถูกป่ะ
ถูกครับผม
อืม
<laughs> เมื่อความลับมาที่ผมล่ะ
ถูกป่ะเออไม่รู้สิก็ไม่รู้
ยังไงก็ SMS มาพูดคุยกันได้นะครับตลอดทั้งชั่วโมงนี้เลยนะครับผมก็เอาละครับเรื่องแรกผ่านไปแล้วเดี๋ยวช่วงหน้า
ค่ะ มีเรื่องราวดี
เรื่องราวแฟชั่นน่ะเรื่องนี้พี่ม้าถนัดเลย
ๆ
นะครับเรื่องเรียกว่าแฟชั่นสวยๆเก๋ๆใช่ไหมฮะ
ผู้หญิงหลายคนต้องมี
นะครับผมนะเดี๋ยวช่วงหน้านี้ฮะอยู่ที่หน้าผมนะครับตรงบริเวณนี้เดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยนะครับกับกระเป๋าเก๋ๆนะครับนะฮะจะมีอะไรกลับมาคุยกันช่วงหน้าจ้า